Hello students, welcome to English class. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในเรื่องของ Present Simple ค่ะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่า Present Simple คืออะไร คุณครูมีคำถามเหมือนกันค่ะอ่ะ ใครตอบคุณครูได้บ้างคะว่า Present Simple คืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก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 ปึ้งบึ้งคำตอบก็คือ Present Simple นั้นนะคะ เป็นประโยคที่มีโครงสร้างแบบง่ายๆค่ะ เพราะคำว่า present นะคะทุกคนคะ มันแปลว่า ปัจจุบัน อ้าว แล้วปัจจุบัน แล้ว simple ล่ะ simple ก็คือง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือทำเป็นประจำนั่นเองค่ะ อ่ะ มันก็จะมีอยู่ 2 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือ ถ้าเราเนี่ยต้องการพูดถึงความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน หรือความเป็นจริงตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น Bangkok is the capital city of Thailand. กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย อันนี้คือความจริงไหมคะทุกคน มันคือความจริงใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะจัดอยู่ในหมวดของ Present Simple Tense นั่นเองค่ะ ในรูปแบบที่ 2 ถ้าเราต้องการนะคะที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นนิสัยการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ เป็นประจำทุกวัน เอ๊ะอย่างเช่น เราอาบน้ำทุกวันไหม เรากินข้าวทุกวันไหม สิ่งที่เราทำเป็นประจำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I study English every Monday. เราเนี่ยหรือว่าฉันเนี่ยนะคะ เรียนภาษาอังกฤษทุกๆวันจันทร์เลย แสดงว่าการกระทำนี้เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ เราก็จะจัดให้อยู่ในรูปแบบของ Present Simple Tense เหมือนกันค่ะทุกคนอ่ะทีนี้แล้วเราจะแต่งประโยค Present Simple Tense ได้ยังไงคะทุกคนสงสัยไหมคะอ่ะเรามาดูโครงสร้างประโยคดังต่อไปนี้ค่ะทุกคนคะโครงสร้างของประโยคบอกเล่านะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มประธานค่ะ ประธานกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม I you we they อ้าวทำไมต้องแบ่งกลุ่มด้วยกันนะคะครู เพราะประธานกลุ่มนี้กริยาไม่ต้องมีการเติม s หรือ es ค่ะ เช่น I play guitar, we play guitar, you play guitar หรือ they play guitar ตรงนี้เราไม่ต้องเติม s ค่ะ แต่กลุ่มที่ 2 ค่ะ เราเรียกว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นั่นเองนะคะทุกคนก็คือ he, she, it นะคะ เราจะมีการเติม s เข้าไป หรือเติม es หรืออาจจะเปลี่ยน y เป็น i หรือเติม es ตามกฎของการเติม s นั่นเองค่ะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ He plays guitar แปลว่าเขาน่ะเล่นกีตาร์ She plays guitar หล่อนคนนั้นเล่นกีตาร์ เห็นไหมนะคะ อันนี้คือโครงสร้างของประโยคบอกเล่านั่นเองอ่ะ ทีนี้หลายคนสงสัยคุณครูคะ ถ้าหนูอยากทำให้มันเป็นประโยคปฏิเสธ อย่างเช่นหนูไม่ได้เล่นกีตาร์อย่างเงี้ย หนูจะปฏิเสธยังไงดีคะ อ่ะ วิธีการนะคะทุกคนค่ะ ประโยคปฏิเสธ เราจะมีวิธีการเติมคำว่า don't กับ doesn't ลงไปค่ะ แล้ว don't กับ doesn't นี้มาจากที่ไหนกันครู อ๋อ มันก็คือ verb to do ไงคะ verb to do สามารถเป็นกริยาหลักนะคะ หรือว่าเป็นกริยาช่วยก็ได้ ซึ่งในประโยคแบบ present simple tense ทุกคนจำไว้ให้ดีนะคะว่า verb to do คือกริยาช่วยค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องเติมกริยาช่วยและเติม not ลงไปข้างหลังร่วมกันนะคะกลายเป็นคำว่า don't นั่นเองนะคะส่วนกริยากลุ่ม he she it เราจะต้องใช้กริยาช่วย doesn't นั่นเองค่ะคุณครูขาแต่ถ้าหนูอยากแต่งเป็นประโยคคำถาม หนูจะต้องทำยังไงดีคะอ่ะมาดูโครงสร้างประโยคคำถามกันค่ะทุกคนค่ะโครงสร้างประโยคคำถามแรกนะคะ ก็คือ เราจะต้องขึ้นต้นด้วย do กับ does ถ้าประโยคคำถามนั้นขึ้นต้นด้วย do กับ does เมื่อไหร่ แสดงว่าเราจะตอบว่า yes หรือ no เท่านั้นค่ะ เราจึงเรียกประโยคคำถามนี้ว่า ประโยคคำถามแบบ yes no questions นั่นเองค่ะทุกคนคะอ่ะเราแบ่งกลุ่มประธานเหมือนเดิมนะกลุ่มประธาน I you we they ใช้คู่กับ verb to do do he she it ใช้คู่กับ verb to do does เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเวลาเราแต่งประโยค เราจะต้องเอา verb to do ขึ้นมาก่อน ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยา และตามด้วยกรรมนั่นเองค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Do you play guitar? เธอเล่นกีตาร์ไหม หรือ Does he play guitar? เขาคนนั้นอะเล่นกีตาร์หรือเปล่านะคะ อันนี้คือตัวอย่างประโยคคำถาม แล้วเราจะตอบยังไงนะคะ ถ้าถาม do กับ does ง่ายมากเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็น yes no question เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้วิธีการตอบก็คือตอบ yes กับตอบ no ในเท่านั้นนะคะ เช่น yes I do yes we do แบบนี้เป็นต้น หรือ yes he does yes she does ถาม do ตอบ do นะคะ ถาม does ตอบ does อยู่แล้วถ้าเป็น yes นะคะ แต่ถ้าเป็น no ก็ต้องเป็น no I don't no we don't นะคะ แต่ถ้าเป็น does ก็ต้องเป็น no he doesn't no she doesn't นั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นต้น อ่ะ เริ่มเข้าใจโครงสร้างประโยคหรือยังคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถบันทึกหน้าจอนี้ไว้ แล้วไปทบทวนทีหลังได้เลย ต่อมาค่ะ มันจะมีโครงสร้างประโยคคำถามอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี เราเรียกประโยคคำถามนี้ว่า WH question นะคะ WH question คืออะไรคะครูก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W หรือว่าตัว H นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างโครงสร้างนี้ค่ะทุกคนคะ เราจะต้องเอาอะไรขึ้นมาก่อนคะ แน่นอนค่ะ เขาขึ้นชื่อว่า WH question ก็ต้องขึ้นต้นด้วยตัว WH word ก่อนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ครูยกตัวอย่างเป็นคำว่า when นะคะ จริงๆแล้วมีเยอะมากเลยค่ะ เช่นคำว่า what คำว่า how คำว่า who นะคำว่า who คำว่า how often ก็ได้นะคะ หรือคำว่า where คำว่า which พวกนี้เราเรียกว่าเป็น WH words ทั้งนั้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะตามด้วยโครงสร้างของประโยคคำถาม เหมือนกับ yes no question เลยค่ะทุกคนค่ะ มันเป๊ะมาก แต่เราแค่ลัดคิวให้เอา WH word มาไว้ข้างหน้าเท่านั้นเอง สังเกตดีๆนะคะ When do you play guitar? เธอเล่นกีตาร์เมื่อไหร่ When does he play guitar? เขาเล่นกีตาร์ตอนไหน แต่สังเกตดีๆนะคะคำกริยาหลักของเราจะไม่มีการเติม s es ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีกริยาช่วย does แล้ว กริยาหลักไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นค่ะอ่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะทุกคนค่ะ ประโยคที่ 1 Where does Lisa come from? Where does Lisa come from? เห็นไหมคะ ประโยคนี้เราเรียกว่า WH question เพราะขึ้นต้นด้วย WH word ประโยคนี้มันแปลว่าลิซ่านั้นมาจากที่ไหน นี่ ประโยคที่ 2 ค่ะ How often do you go to the cinema? How often do you go to the cinema? เธอเนี่ยไปดูหนังบ่อยแค่ไหนนะคำว่า how often ทุกคนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักเลยค่ะ จริงๆ แล้วมันแปลว่า บ่อยแค่ไหน เพราะคำว่า often แปลว่า บ่อยนั่นเองอ่ะพูดถึงคำว่า how often often แปลว่าบ่อย แล้วทุกคนรู้จักไหมคะว่ามันยังมีคำบอกเวลาอีกหลายคำมากเลยค่ะใน present simple tense ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ adverbs of frequency adverbs of frequency แปลว่าคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่บ่อย เอ๊ะมีอะไรบ้างนะคุณไหมคะที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เช่นคำแรกค่ะ 100%เราจะใช้คำว่า always always แปลว่าสม่ำเสมอหรือเป็นประจำนะคะ เอ๊แต่ถ้าฉันไม่ได้ทำ100%นี่ ฉันทำแค่ 75%ค่ะ เช่นอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ฉันอาจจะทำแค่ 5 วัน เราก็จะใช้คำว่า often often แปลว่าบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ usually usually คำนี้นะคะ โดยปกติก็ทำเป็นปกตินะคะ แต่ไม่ได้ทำเป็นประจำแค่นั้นเองนะคะอ่ะ sometimes sometimes อันนี้ให้ 50%พอค่ะ แปลว่าบางครั้ง ต่อมาคำว่า seldom seldom แปลว่านานๆครั้งนะคะ ไม่ได้ทำบ่อยเนาะ บางโอกาสนี้ก็ได้นะคะ 25%ค่ะ และ 10%เกือบจะไม่เคยนะคะ ก็คือแทบจะไม่ได้ทำเลยนะคะ rarely rarely นั่นเองนะคะ และถ้าบอกว่าไม่เคยล่ะคะ แน่นอนค่ะ ต้อง never never แปลว่า ไม่เคยทำเลย ไม่เคยกระทำสิ่งนั้นเลย 0%นั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาฝึกดูประโยคนี้กันค่ะ ตัวอย่างคำบอกเวลาใน present simple tense เอ๊ผู้ชายคนนี้เขาดื่มกาแฟค่ะ เขาบอกว่า Tim always drinks coffee in the morning. ประโยคนี้นะคะ มันแปลว่าทิมเนี่ย ดื่มกาแฟในตอนเช้า เป็นประจำสม่ำเสมอ หมายความว่าน่าจะดื่มทุกวันเลยทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งค่ะ เราสามารถใช้คำว่า every แล้วตามด้วยวันเวลาได้เลย เช่น every month ทุกๆเดือน every morning ทุกๆเช้า every Saturday ทุกๆวันเสาร์ เพื่อบอกความถี่ของเหตุการณ์ในการกระทำค่ะ ยกตัวอย่างจากผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังจะไปที่ไหนคะทุกคน Jenny goes to the zoo every month. Jenny goes to the zoo every month. ประโยคนี้นะคะ เขากำลังบอกว่าเจนนี่เนี่ยไปที่สวนสัตว์นะ ทุกๆเดือนเลย Every แปลว่าทุกๆ every month ก็คือทุกๆเดือน แสดงว่าทุกเดือนเนี่ยเขาก็จะไปนะอย่างน้อยหนึ่งครั้งถูกต้องไหมคะ ไปที่สวนสัตว์นั่นเองนะคะอ่ะสังเกตการเติม ses ด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ถึงเวลา exercise time ไม่ใช่ให้ทุกคนไปออกกำลังกายนะคะ แต่ว่ามาออกกำลังกายสมอง ออกกำลังกายความรู้พัฒนาความรู้ของเราโดยการทำกิจกรรมนี้ค่ะ Let's begin with the first item. มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะคุณครูจะถามอะไรนะ Which sentence is in present simple form? ประโยคไหนอยู่ในรูปแบบของ present simple คะอ่ะบอกคุณครูหน่อยสิ A. George is playing guitar. B. Ken flew to Japan last week. C. Lily has already left for work. D. Tony studies Spanish every Saturday. เอ๊ถ้าเป็นประโยคแบบ present simple เนี่ย ต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งใช่ไหม เอ๊ทำยังไงดีนะ เอ๊จะต้องมีคำบอกเวลาเช่น every หรือเปล่า อ่ะ ได้หรือยัง ได้หรือยัง นับ1ถึง10นะคะ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบก็คือ Tony studies Spanish every Saturday เห็นไหมคะ เห็นคำว่า every ไหมคะ every แปลว่าทุกๆ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ present simple บวกทั้งการใช้กริยาค่ะ ประธานเป็นคนเดียวเป็นบุรุษที่ 3 คือโทนี่ กริยาจะต้องมีการเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ จาก study เปลี่ยนเป็น studies นั่นเอง ไปดูข้อที่ 2 กันเลย The shop dot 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 at 8 o'clock เอ๊ะร้านนี้มันอะไรนะตอน 8 โมงนะคะอ่ะ The shop close, closes, closed, has closed เอ๊ะมันปิดตอน 8 โมงใช่ไหม มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความเป็นจริง และทำเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะต้องให้มันเป็น present simple แต่ประธานเป็นคนเดียว เป็นสิ่งเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องมีการทำยังไงคะทุกคนอ่ะจับเวลาค่ะ โอเค ได้เวลาเฉลยแล้วค่ะ เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ The shop closes at 8 o'clock ตรงนี้นะคะจะต้องมีการเติม s ให้กับคำกริยาด้วยเพราะว่า the shop เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเอง มาดู exercise ข้อที่ 3 ค่ะ He dot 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 television at late night. เอ๊ะเขาอะไรนะทีวีตอนกลางดึกค่ะ อ่ะ ตอนนี้ค่ะเขาพูดว่า isn't watching B aren't watching C doesn't watch and D don't watch เอ๊ะเขาไม่ดูทีวีตอน ดึกๆกลางคืน เอ๊ะถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ present simple ตอบอะไรดีคะ ให้เวลา 10 วินาทีค่ะ โอเค ได้เวลาเฉลยกันแล้วค่ะทุกคน อ่านดูค่ะว่าจะถูกกันสักกี่คน ตึ้งๆ มาแล้วค่ะ doesn't watch ค่ะ คือคำตอบที่ถูกที่สุด เพราะประธานเป็น he ใช่ไหม ประโยคปฏิเสธจะต้องเป็นคำว่า does บวกกับคำว่า not หรือย่อเป็นคำว่า doesn't แล้วก็ตามด้วยกริยาหลักก็คือคำว่า watch นั่นเอง มาดู exercise ข้อที่ 4 กันนะคะทุกคนค่ะ Rearrange the following words to make a sentence. หนูจะต้องทำการเรียงคำต่อไปนี้ให้กลายเป็นประโยคที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 4 เขาให้คำว่า you online playing do games like มาดูข้อที่ 5 กันค่ะ Eat how you often pizza do ช่วยกันตอบคำถามลงในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ใครมีคำถามก็สามารถถามลงมาในใต้คอมเมนต์นี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ See you next time.